สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมล้อกระบะมิตซูTriton นะคะ มีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงเลยค่ะนะคะตัวสูงแม็กจะเป็น หก รูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือจะเป็นปาเจโร่สปอร์ตสามารถใส่ล้อด้วยกันได้เลยค่ะ แล้วก็กระบะตัวเตี้ยนะคะแม็กจะเป็น ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นมิตซู Triton pus นะคะ ของเดิมของลูกค้าขนาดล้อขอบ สิบเจ็ด ค่ะนะคะ จะเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางแบบนี้ก็ได้ค่ะ ลองเทียบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าถูกใจแม็กพร้อมยางรุ่นใหม่ได้เลยค่ะ ชุดละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ของเก่าเทิร์นลดหลั่นกันไปค่ะนะคะ จะมาเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมทีละตัวค่ะ และ Triton pus นะคะ ยังมีขอบ สิบแปด ค่ะนะคะ นี่เลยค่ะนะ ขอบ สิบแปด นะคะ ชุดละ สองหมื่นหกพัน บาทค่ะนะคะ พร้อมน็อตแท้จากศูนย์นะคะ ล้อของกระบะตัวสูงนะคะ สามารถใส่ปาเจโร่สปอร์ตได้ทุกรุ่นเลยนะคะ หรือจะเป็นนะคะล้อปาเจโร่ค่ะ สามารถใส่ล้อกระบะตัวสูงของ Triton pus ได้ทุกรุ่นเช่นกันค่ะนะคะ ยางที่ติดมากับขอบ สิบแปด นะคะ จะเป็นยี่ห้อ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ยางเบอร์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะนะคะ ชุดละ สองหมื่นหกพัน ราคายางขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ขอบ สิบแปด ราคาค่อนข้างต่างกันนะคะ มีช่องว่างต่างกันเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะเปลี่ยนขอบ สิบเจ็ด หรือขอบ สิบแปด ก็อย่าลืมคำนวณนะคะ budget ค่ะ ในการเปลี่ยนยางครั้งถัดไปค่ะนะคะ แถบนี้จะเป็นของตัวเตี้ยนะคะ แม็กห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ ชุดละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็จะมีตัว limited ที่เป็นแม็กสีดำเงาดำล้วนนะคะ ชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะนะคะ ตัวเตี้ยแม็กจะเป็น ห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ และนี่นะคะ Athlete ขอบ สิบแปด ค่ะ ชุดละนะคะ สองหมื่นแปดพัน ค่ะนะคะสำหรับ Athlete แม็กจะเป็นสีดำเงาดำล้วนนะคะ สเปคยางเดียวกันกับขอบ สิบแปด ตัวนี้เลยนะคะ ต่างกันที่ราคาแล้วก็สีแม็กค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ขอบ สิบเจ็ด อย่างที่พี่ๆเห็นในรีวิวที่ลูกค้าติดตั้งไปนะคะ ชุดละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สินค้ามีให้เลือกหลายชุดนะคะ ลูกค้าสามารถมาเลือกได้เลยที่หน้างาน ยางทั้งหมดตอนนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เหลื่อมกันที่สัปดาห์ มีของหลายชุดพี่ๆสามารถมาเลือกได้เลยนะคะ ของเก่าก็คือรับเทิร์น ของที่ร้านจะเป็นล้อป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะ อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ เส้นสีหน้ายางก็คืออยู่ชัดแบบนี้เลย ร้านเรานะคะมี สอง สาขาค่ะ สาขาแรกอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ สาขาสองอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะ สาขาสองนะคะ ราคานะคะจะบวกเพิ่มจากที่นี่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ